เอา อืมสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆ จากคลิปเก่าที่ผมลงไปไอ้นี่มันเฉไอ้นี่มันเอียงแต่จากตัวนี้ตรงแล้วผมแก้ไข อีกไอ้นั่นเครื่องอีกลูกอีกตัวนึงครับผม ผมยังไม่ได้แก้ไขตัวนั้นไอ้นี่ก็เป็นเครื่อง จี สองร้อย นี่ครับ จี สองร้อย Honda แท้นะครับผม จี สองร้อย ไอ้ ผมบดวาล์วใหม่แล้วก็ตั้งระบบไฟใหม่อะไรใหม่ก็ใช้ได้ปกติแล้วครับ ร่องสายพานเนี่ยคือผมอยากจะมาแชร์ร่องสายพานนี่ครับผม ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็เป็นของเก่าครับที่ผมถอดออกมาเปลี่ยนจากอีกตัวหนึ่งก็ ผมก็แปลงใส่เป็นไอ้เนี่ยมันอ่อนฮะผมก็เลยไม่มีตังค์ซื้อใหม่ก็เลยเอาใส่ยางรถยนต์เนี่ย ไอ้ขานี่ก็หักแล้วผมก็เจาะใส่น็อตตรงนี้ตัวหนึ่งก็ไม่ได้จับไม่ได้อะไรมากก็แค่จิ้มไปเฉยๆ แล้วก็ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งครับเจาะนี่น็อต แล้วก็ทำให้ร่องสายพานมันตรง นี่ครับผมก็เลยแก้ไขนี่ครับ เพื่อเป็นไอเดีย ใครเอาไปไปประยุกต์ใช้นี่ครับผมใส่น็อตตรงนี้ แต่ก่อนมันมีตรงนี้ตัวหนึ่ง พอเวลาสายพานดึงปุ๊บมันก็จะเอียง สายพานดึงปุ๊บมันก็จะเอียงนะครับ ไอ้นี้ผมดัดแปลงใส่ตรงนี้ที่แรกผมว่าจะใส่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งก็เออเห็นมันใส่ไทยตรงนี้ได้ก็ได้แต่แล้วก็ตึงสายพานได้ด้วย ก็ประมาณนี้ใช่ไหมตรงเป๊ะเลยไหม นี่ มันก็จะกินแรงน้อยแล้วก็สายพานแกไม่ค่อยมีปัญหา ก็ ใครจะนำไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ดีต้องเป็นเกลียวตลอด ครับผมแต่นี่ผมมีเป็นเอาเป็นไอ้น็อตก่อสร้าง ที่ใช้จับปูนจับไม้พวกเนี้ยผมก็เลยมีอย่างนี้ผมก็เลยเอาใช้ตามสภาพอย่างนี้ ก็นี่ครับประมาณนี้นะครับผม นี่ตรงเป๊ะเลยครับ ผมเล็งคือ ไอ้ของเขานั่นอีกอีกตัวเหมือนกันจับกลางเหมือนกันมันก็จะเบี้ยวเหมือนกันพอไปสายพานมันตึงพอมาตึงปุ๊บมันก็จะดึงกลับเฉ ไอ้นี่มันดึงกลับไม่ได้มันติดตัวนี้ ผมแก้ไขใหม่ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผม เผื่อเป็นไอไอเดียตัวนี้ผมว่าจะถอดออกก็ไม่ถอดออกช่างมันอยู่อย่างนี้ก็ช่างมันเลยครับ ก็ เผื่อเป็นไอเดียใครที่ไว้นั้น ส่วนตัวนี้ผมก็เชื่อมติดมาเลย ไม่ให้มันนั่นนะล็อกตายตัวทั้งสี่สี่ด้านเลยครับนี่ล็อกตัวนี้สี่ตัวเลย นี่เชื่อมล็อกนี่เลยครับผมตัวนี้ ที่จับเครื่องอะ ล็อกไปนี่เลยประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับผมหวังว่าจะเป็นไอเดียหรือว่าใครนำไปประยุกต์ใช้ แก้แก้ไขประมาณนี้แหละครับผมสวัสดีครับ